คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่สีเทาดำตัวเนี้ย cx 30ผมมี 3 สีนะ แดงขาวเทาดำนะครับ สนใจทักได้เลย อันนี้ได้ยางมิชลินเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ นี่ยางสภาพยังใหม่เลยนะครับยางชุด 2 แล้วนะครับ ไม่น้อยนะ คันนี้ไม่น้อยเลยนะครับ รถสวยมากสีเทาดำ นะครับสีเทาดำ ผ่อนแค่11,000นะพี่ ราคาป้ายแดงตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะ1,199,000 บาท คือ1,200,000ทอนพันเดียว ตอนนี้เหลือแค่600,000กว่าบาท นะครับ เหลือแค่600,000กว่าบาท ผ่อนแค่11,000ประกันภัยชั้นหนึ่งผมจ่ายให้นะ พี่อยากได้สีไหนพี่ทักได้เลย อันนี้เพิ่งมาด้วยยางมิชลินนะ ผมบอกแล้ว นะฮะ ผมบอกแล้ว บางทีเจอแบบ เนี่ย คือเวลาซื้อรถมือสองนะ เจอเจ้าของที่แบบ เขาดูแลรถดีๆนะครับ เนี่ยเขาเปลี่ยนยางมิชลินให้เลย ผมบอกเลยว่าเต็นท์รถอะคือ มันเป็นคอร์สเนาะ มันเป็นคอร์สนะครับมิชลินแบบก็2-3 หมื่นเนี่ยมันเป็นคอร์สแต่ผมว่าเปลี่ยนยางดีอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นมิชลินนะครับ หรือว่าลูกค้า request เป็น case by case อาจจะแบบผมมีในส่วนของ20,000เนาะก็อาจจะเกลี่ยกันยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ นี่ นะแต่บางทีแบบเราเจอเจ้าของเดิมอะแบบ เนี่ยรักรถทุ่มกับรถเนี่ยแล้วก็แบบได้แบบเนี้ยถือว่าโชคดีนะ คนใช้ต่อ ผมให้เลย ได้ยางมิชลินด้วยเนาะ685,000 บาท 685,000 บาท 20,000อยู่ในกระเป๋าพี่ ถ้าพี่เอาเป็นส่วนลดนะเหลือ665เหลือไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ พี่ผ่อนแค่11,200ออกรถผม20 บาท ดอกเบี้ยผมถูกนะครับ ดอกเบี้ยผมถูกนะครับ